สวัสดีครับมาพบกับเกม Seven Years from Now ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก เจ็ด ปีข้างหน้าใน part ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ เธอจำไม่ได้จริงๆเหรอ chapter ที่ สามสิบเก้า ครับ ครับ แต่หลังจากที่ผมเริ่มจำได้ก็สงสัยมาตลอดเลยล่ะครับ ว่าการทดลองที่ทำกับอาอีเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วมันคืออะไรกันแน่ อย่างนั้นเองเหรอเนี่ย การทดลองนั่นก็คือการทดลองเพื่อจะพิสูจน์ว่าการข้ามเวลาทำให้ก้าวผ่านความตายได้หรือไม่งั้นสินะครับ ถ้าคิดแบบนั้นแล้วก็เริ่มทำความเข้าใจความหมายของไอ้กล่องแปลกๆและไอ้ปุ่มกด แล้วก็ไอ้ปัญหาที่ไม่น่าจะแก้ได้นั่นแล้วล่ะครับ จะว่าไปในตอนนั้นหลังจากกินยาที่ไม่เคยเห็นนั่นเข้าไป ก็ได้กลิ่นแปลกๆแล้วก็หมดสติไปเลย งั้นเหรอไอ้นี่นี่เอง ใช่แล้วพ่อฉันไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังหรอกนะ การทดลองนั่นน่ะ ก่อนอื่นอาอีจังตายแล้วฮารุโตะคุงก็ย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยอาอีจัง แล้วต่อไปฮารุโตะคุงซึ่งย้อนกลับมาก็ตาย อาอีจังย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยฮารุโตะคุง ถ้าเป็นแบบนั้นทั้งสองฝ่ายก็เรียนรู้ที่จะเปิดกล่อง จากนั้นต้องมีใครคนหนึ่งตาย ก็จะสามารถก้าวผ่านโชคชะตานั้นไปได้ และมีชีวิตอยู่รอดด้วยกันทั้งคู่ ก็ประมาณนั้นแหละครับ เพราะงั้นในตอนนั้นฮารุโตะคุงจะกินยาตัวนั้นเข้าไปแน่ๆ ก็แค่นั้นน่ะ ฉันแค่เล่าให้เธอฟังก่อนจะทำลายของพวกนั้นน่ะ งั้นฉันไปแล้วนะ เอ๊ะรอเดี๋ยวครับ ฉันไม่รอแล้วล่ะ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องพูดฉันก็รู้นะ เธอจะพูดว่าอยากย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นน่ะ ครับ ไม่ได้หรอก ฉันจะไม่รับฟังคำขอร้องนั้น ทำไมล่ะครับ จริงๆแล้วฉันอยากจะพูดว่าเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องถามก็น่าจะรู้ เข้าใจแล้วล่ะ ฉันจะอธิบายให้เธอฟังอย่างละเอียด เหตุผลนั้นมันง่ายมากเลยล่ะ ก็เพราะว่าฮารุโตะคุงจะกลับไป เธอก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้นยังไงล่ะ แต่ถ้าทำตามแผนการของการทดลองแล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่ได้ทั้งคู่ไม่ใช่เหรอครับ เมื่อกี้อาจารย์ก็เพิ่งพูดไป เรื่องนั้นน่ะหมายถึงแผนในตอนแรก ถ้าเป็นจริงแล้วก็เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ทันทีที่ยาอิตายฮารุโตะคุงก็จะย้อนกลับไปในอดีตแล้วล่ะ แต่มันกลับผ่านมาเจ็ดปีโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็เพราะว่าการทดลองนั่นมันโดนฉันกับพ่อหยุดเอาไว้กลางคันน่ะ เพราะฉะนั้นถึงฮารุโตะคุงจะย้อนเวลากลับไปและยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยอาอิจังก็ตาม ฉันก็จะไปช่วยพวกเธอ แล้วการทดลองนั้นก็ถูกหยุดเอาไว้ ฮารุโตะคุงก็จะตายและอาอิจังก็มีชีวิตอยู่ต่อโดยไม่รู้เรื่องอะไร ก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมไปเรื่อยๆ การที่ทั้งคู่จะมีชีวิตต่อไปได้อาอิจังจะต้องย้อนกลับไปในอดีตเหมือนกันหลังจากที่ฮารุโตะคุงย้อนกลับไปในอดีตแล้ว แต่ก็น่าเสียดายยังไงอาอิจังก็ไม่มีทางย้อนกลับไปในอดีตได้ ทำไมล่ะครับ พูดได้เต็มปากแล้วครับว่ากลับไปไม่ได้ ไม่แน่ว่า นี่ฮารุโตะคุง อาอิจังที่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกเจ็ดปีข้างหน้า เธอจะกลับมาที่เมืองนี้เหมือนฮารุโตะคุงย้อนกลับมาเหมือนกัน เข้ามารับการทดลองการข้ามเวลาของฉันเหมือนฮารุโตะคุง ต้องไปเกลี้ยกล่อมหัวหน้าฝ่ายอิชิคุจิกับคิคุซุยเหมือนที่ฮารุโตะคุงทำ แล้วก็จะต้องมาคุยกับฉันเหมือนที่ฮารุโตะคุงกำลังคุยอยู่ เธอคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้จริงเหรอ อืม น่าคิดครับ หรือว่าฮารุโตะคุง อย่าบอกนะว่า เธอจะพูดว่าถ้าทำให้อาโออิจังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นน่ะ นี่ฉันไม่ค่อยเข้าใจนักหรอกนะ ถึงโซรากิฮารุโตะจะย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วได้ ก็ยังมีเวลาพอจะคุยกับอิคิจิไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นให้เขาฝากข้อความไว้กับนาย แล้วนายก็ไปบอกต่อกับเด็กผู้หญิงคนนั้นสิ แค่นี้แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ คิคุซุยแบบนั้นมันไม่ได้หรอกนะ ถึงจะมีปัญหาก็ตรงที่เด็กผู้หญิงคนนั้นจะเชื่อหรือเปล่า แต่เรื่องนั้นน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ปัญหาไม่อยู่ที่อาโออิจัง แต่อยู่ที่ฉันต่างหาก เพราะเป็นเรื่องของตัวฉันเองก็เลยรู้ ตัวฉันในวันนั้นของเมื่อเจ็ดปีที่แล้วน่ะ ไม่มีทางให้ความร่วมมือแน่ๆ ถ้ารู้ว่าฮารุโตะคงรู้เรื่องการข้ามเวลาแล้วแล้วก็ฉันต้องรีบไปรายงานพ่อแน่ๆ ขนาดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็ยังเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ ถึงคิคุซุจะพูดยังไง ฉันก็ไม่เคยเอ่ยปากบอกนายเรื่องการข้ามเวลาเลย คิดคิดดูแล้วก็จริงด้วยสินะ ขนาดฉันในตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนกับคนละคนเมื่อเจ็ดปีก่อนเลย ใช่แล้วคนที่ฮารุโตะคุงได้เจอวันก่อนที่เขาจะตายเมื่อเจ็ดปีก่อนมีแค่ฉันคนเดียว เพราะฉะนั้นการที่จะช่วยทั้งคู่ไว้ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เลย และช่วงเวลาที่ช่วยอาโออิจังได้อะคิคุซุยกับฉันก็ไม่ได้คุยกันดีๆเหมือนตอนนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นตลอดเวลาเจ็ดปีการรักษาโรค แอล เอ็ม ดี ก็จะไม่คืบหน้า และเรื่องทุจริตของโรงพยาบาลก็จะถูกปิดไว้เป็นความลับเหมือนเดิม ไม่ต่างจากตอนนี้เลย สุดท้ายแล้วถึงฮารุโตะคุงจะย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วได้ ก็จะช่วยได้แค่อาโออิจังเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เป็นอย่างนั้นเองเหรอ แล้วฮารุโตะคุงเธอจะเอายังไงล่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วเธอยังอยากจะกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอีกไหม ไม่มีใครชม ไม่สิ ไม่มีใครดีใจหรอกนะ ถ้าเธอจะยอมตายอ่ะ แม่งพูดตรงมากนะ ผม เอ่อ ไม่รู้ครับ งั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าฮารุโตะคุงตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ ฉันจะกลับไปทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการข้ามเวลาให้หมด เธอจะได้ตัดใจซะ และทุกอย่างก็จะจบ โอเคไหม อืม เอาน่ะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินเลย นี่คิจิ รอหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ถ้าเดินหน้าต่อไปโดยยังรับไม่ได้แบบนี้ ความเจ็บใจมันจะฝังอยู่ในใจเอานะ เรื่องนี้ฉันกับนายน่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่หรือไง เข้าใจละ งั้นฮารุโตะคุง ฉันจะรอจนกว่าเธอจะได้คำตอบแล้วกัน แต่ฉันคงรอนานมากไม่ได้นะ อืม งั้นฉันกลับไปรอที่คลินิกนะ อืม เอาเหอะ คิดดีๆแล้วกัน ครับ ฉันจะอยู่ที่นี่อีกสักพักนะ อ่า งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะ คณะ ทางไหนถึงจะเป็นทางที่ถูกต้องกันแน่นะ เฮ้อ ยังไงฉันก็ต้องตายงั้นเหรอ แต่ ถ้าหากอาโออิมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แล้วก็ เอาไงดีครับ ฮารุโตะอยากจะแลกนะฮะชีวิตตัวเองกับชีวิตอาโออิ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าฮารุโตะน่าจะรอวันที่หนึ่งก่อนนะ มันอาจจะ พลิกแผนเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะฮะ นี่เราดิ้นรนการข้ามเวลาก็เป็นไปตามคำกล่อมของอาจารย์นิคิจินะฮะ ไงฉันรออยู่นะ ริคุ มีอะไรเหรอ เฮ้เฮ้ฮารุโตะคงเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าให้มาเจอกันตอนบ่ายอ่ะเออจริงด้วย อะไรเนี่ยเหมือนจะลืมไปเลยสินะ ฮ่าฮ่า งั้นก็ช่างเถอะ วันนี้คาเครุดูแข็งแรงมากเลยนะปกติตอนบ่ายจะง่วงอยู่ตลอดเลยแต่วันนี้ดูไม่ง่วงเลย เพราะงั้นเดี๋ยวฉันกลับไปหาคาเครุก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องคอยอยู่ข้างๆแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ เออ คาเครุจะต้องหายดีแน่ๆอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะดีนะ ฉันไม่ได้แค่ปลอบใจนายนะหมายถึงคาเครุอ่ะจะต้องหายแน่ๆล่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ต้องมีการค้นพบวิธีการรักษาโรค แอล เอ็ม ดี ด้วย ฮารุโตะต้องค้นพบได้แน่ๆนั่นสินะขอบใจนะ งั้นฉันไปก่อนละ อืม อืม ถ้าย้อนเวลากลับไปในอดีตเรื่องทุกอย่างในตอนนี้ก็จะโดน reset ใหม่หมด โรค แอล เอ็ม ดี ก็จะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้แบบนี้ต่อไป อ้าวซากิมาครับ ฮารุโตะ ซากิเมื่อกี้ริคุ ฉันเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ ฉันว่าจะมาขอบคุณแล้วก็จะมาบอกอะไรฮารุโตะหน่อยอะ ขอบคุณเหรอใช่แล้วขอบคุณน่ะ คือ เพราะฮารุโตะคุงอะฉันเลยเข้าใจความรู้สึกของฮาโนกะ เพราะงั้นขอบคุณมากนะแฮ่ๆอืมไม่เป็นไรหรอก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโฮโนกะฝากมาบอกว่าขอบคุณฮารุโตะนะ โฮโนกะด้วยเหรอ ฮ่าฮ่าใช่ไหมดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าก็จริงนะ แต่แค่ทำให้ซากิกับโฮโนกะกลับมาดีกันได้ก็ดีแล้วล่ะ อ่าเรื่องนั้นน่ะ ยังไม่ดีกันอีกเหรอไม่ใช่แบบนั้นหรอก แต่แค่มีความคิดเห็นต่างกันนิดหน่อยอะต่างกันงั้นเหรอ อืมมันก็แปลกนะทั้งๆที่คิดว่าเพื่อนคนสำคัญน่ะ จะเจ็บปวดยังไงฉันก็ยอม แต่ถ้าคนสำคัญของฉันทำแบบเดียวกันเพื่อฉันล่ะฉันคงไม่ยอมแน่ๆแปลกสินะ ผมว่าต่างคนต่างจะแลกอวัยวะฮะยอมสละตัวเองเพื่อให้คนรอดฮะแต่ว่า ยังไม่กล้าบอกกันทั้งคู่แต่ผมเดาว่าทั้งคู่ก็รู้กันเป็นในๆนะฮะอ่ะกลับมาต่อกันครับไม่แปลกหรอก ทุกคนก็ต้องคิดเหมือนเธอแน่ๆ ฮารุโตะก็ด้วยเหรอ อืม งั้นเหรอ นั่นสินะขอบคุณนะ งั้นฉันไปหาโฮโนกะก่อนแล้วเจอกัน อืมแล้วเจอกัน ตอนนี้เราจะไปไหนดีฮะจะกลับคลินิกหรือจะไปหาเพื่อนดี อืม นั่นสินะ การที่จะสละชีวิตตัวเองเป็นเรื่องง่าย แต่แบบนั้นก็คงไม่ได้สินะ ไม่ใช่เรื่องที่อยากทำ ยังไงก็ต้องทำเรื่องที่ตัวเองควรจะทำ อืม ไปบอกอาจารย์อิคิจิดีกว่า โอเคครับ ฮาโตะแลกว่ะ ยอมแลกครับ ไป หาอาจารย์ นี่จะย้อนกลับไป อ้าว เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ผู้อำนวยการมารอที่นี่แล้ว ผู้อำนวยการคิคุซุย เอาละ มานี่สิ แล้วเธอตัดสินใจได้หรือยัง อืม ฮาโตะคุง อาจารย์ครับ ผมตัดสินใจได้แล้วครับ ทั้งหมด ทำลายทุกอย่างไปให้หมดเลยครับ เข้าใจแล้วล่ะ โซโรกิฮารุโตะ เธอแน่ใจแล้วใช่ไหม ครับ ผมว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นเหรอ เอาละ ถ้าตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็รีบลงมือกันเถอะ อิคิจิ พวกของที่เผาได้ก็เอาไปเผาที่โรงพยาบาลให้หมดเลยแล้วกัน นั่นสินะ แบบนั้นน่าจะสบายใจกว่า แต่ไอ้นี่จะทำไงดีล่ะ มันใหญ่มากเลยอะ อ่า นี่มันเป็นแค่เครื่องปิดผนึกอะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการข้ามเวลาโดยตรงหรอก งั้นเองเหรอ จริงสิ อิคิจิ ก่อนจะเผาฉันขอดมยานั้นนิดนึงสิ ยังไงก็ไม่ได้ อะไรกันนิดนึงไม่ได้เหรอ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย หนวกหูน่า <laughs> อะไรครับ เออ งั้นผมขอตัวนะครับ อืม แล้วเจอกันนะ ปล่อยให้เพื่อนเขาเล่นกันไปครับ ไม่ได้คุยกันนาน คงมีเรื่องคุยกันเยอะ อืม นี่ก็คงจะจบจริงๆแล้วสินะ บ๊ายบาย เอาอีก อะไรนายเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรือไง ฉันไม่ได้พูด พูด อะไรกันครับ สัญญา ฮีก็การแข่งขันนะสิ โอโอ งั้นวันที่หนึ่งเมษายนนะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลย สัญญานะ คำมันรัวขึ้นมา อ่านไม่ทันฮะ สัญญา อาจารย์ ผมขอถอนคำพูดทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นช่วยทำให้ผมย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วด้วยนะครับ เอ่อ ขอร้องแล้วครับ เธอกำลังพูดอะไรอยู่น่ะ จัน เดี๋ยวนะ ฮารุโตะคุง เมื่อกี้เธอเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่ารู้แล้วว่าการตัดสินใจแบบไหนที่ถูกต้อง ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคำสัญญาฮะ ที่ติดใจฮะ แล้วทำไมจู่ๆ ผมพูดแบบนั้นไปจริงครับ คนอื่นอาจจะมองว่าผมทำมันผิด ถ้าปล่อยให้ลืมเรื่องทั้งหมดไปแบบนี้ อาจจะเป็นทางที่ถูกก็ได้ แต่ แต่ยังไงผมก็ต้องปกป้องครับ ที่ว่าปกป้องอะปกป้องอะไรเหรอ สัญญาครับ ใช่ครับ ผมสัญญาเอาไว้แล้ว กับอาโออิ ว่าจะกลับไปเจอกันอีก ยังไงก็ต้องกลับไปเจอกันอีกแน่ๆ ฮาโตะคุงแต่เรื่องแค่นั้นน่ะ อาจารย์ ผมไม่ได้คิดว่าจะสละชีวิตตัวเองหรอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าจะไม่ค้นพบวิธีการรักษาโรค แอล เอ็ม ดี อาอีก็คงจะไม่สิ จะต้องกลับมาแน่ๆ เหมือนกับที่ผมทำนี้ยังไงล่ะครับ ก็ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าแบบนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ อาอีจังจะต้องกลับมาที่นี่ กลับมาที่เมืองนี้ ต้องไปเกลี้ยกล่อมหัวหน้าฝ่ายอิชิคุจิกับคิคุซุย ต้องมาร่วมมือกับงานวิจัยของฉัน แล้วก็ต้องย้อนเวลากลับไปในอดีต แต่เรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีทางเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองได้หรอกนะ ผมเชื่ออาอีครับ เชื่องั้นเหรอ โซโรกิฮารุโตะมันง่ายนะที่จะพูดว่าเชื่อ แต่ถึงจะเชื่อยังไงก็ตาม ยังไงเธอกับเด็กผู้หญิงที่ชื่ออาอีก็เป็นคนละคนกัน ความคิดต้องแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไม่แน่ว่าอาอีจังอาจจะลืมเรื่องของเธอไปเลยก็ได้นะ พอขึ้นมอต้นอาจจะไปชอบเพื่อนร่วมห้องที่หน้าตาดีๆเข้าก็ได้ พอขึ้นมปลายอาจจะอกหักสักครั้งสองครั้ง เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนอาจจะเป็นแค่ความทรงจำอย่างหนึ่งก็ได้ แบบนี้จะพูดได้อีกแล้วว่าอาอีจะกลับมาแน่ๆ นั่นสินะครับ อาอีก็อาจจะไปชอบเด็กผู้ชายคนอื่นก็ได้ และคงจะลืมเรื่องของผมทุกอย่าง แต่ แต่ยังไงก็ไม่มีทางลืมคำสัญญาครับ เราสัญญากันเอาไว้แล้ว ว่าจะกลับไปเจอกันที่นั่น ทั้งคู่ ยังไงก็ไม่มีทางลืมแน่นอน เอาละ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเชื่อเธอนะ คิคุซุย อิคิจิ นายจะพูดอะไรกับเจ้านี่ไปคงไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ นายไม่ต้องไปสงสัยอะไรแล้ว แค่ส่งเจ้านี่กลับไปด้วยความรู้สึกดีๆแล้วกัน เพราะยังไงพวกเราก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงไอ้เรื่องการป่วยของอาอีอะ และเรื่องที่ทั้งสองคนเข้ามาพัวพันกับการทดลองอะ มันเป็นเพราะพวกเรากับพ่อเรา ใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นก็จริงของนายอะ งั้นเชื่อเจ้านี่เถอะ อีกอย่างนายรู้จักกับเจ้านี่มานานกว่ารู้จักกับฉัน ไม่ใช่หรือไง ฮารุโตะคุง ฉันน่ะรู้เรื่องของฮารุโตะคุงแล้วก็อาอิจังดี เพราะงั้นขอพูดตรงๆเลยนะว่า ฉันไม่คิดว่ามันจะสำเร็จ แต่ แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับฮารุโตะคุงและอาอิจัง มันคงเป็นแค่เพียงเรื่องเดียวต่อหลายร้อยพันเรื่องเลยล่ะ เพราะงั้นฮารุโตะคุง ถ้าเธอ ถ้าเธอเชื่อจริงๆแล้วก็ ฉันก็จะเชื่อด้วย อาจารย์ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการคิคุซุยด้วยนะครับ อ่า ก็แค่ งั้นฮารุโตะคุง ครั้งนี้ จะเป็นการข้ามเวลาครั้งสุดท้ายแล้วนะ chapter ที่สามสิบเก้าครับ คำสัญญาในวันนั้น เอาละ chapter ที่สี่สิบครับ เอาละทุกอย่างพร้อมแล้ว เฮ้ ทำแบบนี้เองเหรอเนี่ย นี่หายใจได้ด้วยเหรอเนี่ย ได้สิครับ โอ้ งั้นฮารุโตะคุง เดี๋ยวฉันจะเริ่มแล้วนะ แต่ครั้งนี้จะต่างจากครั้งอื่นๆ เพราะเป็นการข้ามเวลาระยะยาว รอตรงนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอีกสักพักเธอก็จะเริ่มง่วง เข้าใจแล้วล่ะครับ อืม อืม นานเหมือนกันนะเนี่ย นายคงไม่บอกว่าต้องใช้เวลาทั้งวันหรอกนะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างจะเสร็จภายในวันนี้แหละ ก็นานอยู่นะเนี่ย ฮ่าฮ่าจริงสิ จะว่าไปผู้อำนวยการคิคุซุยเหมือนจะพูดว่าวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสินะครับ อ่า ฉันเคยพูดไว้เมื่อก่อนนะ วันเกิดของคันนะคือวันที่สิบสองเมษายน ส่วนวันเกิดของฉันคือวันที่สิบเก้ามีนา และวันที่สามสิบเอ็ดมีนาก็เป็นวันที่อยู่กึ่งกลางระหว่างวันเกิดของเราสองคนพอดีอ่ะ เพราะงั้น เฮ้ แต่มันน่าอายไงก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่า งั้นเหรอครับ ผู้อำนวยการคิคุซุยวันเกิดคุณใกล้วันเกิดผมมากเลยนะครับ ผม ผม ไปแล้วครับ วาร์ปยาว เจ็ดปี งั้นเดี๋ยวเจอกันนะอาโออิจัง เดี๋ยวสักพักฉันจะกลับมาใหม่ ฟู เออใช่จริงสิ ไม่ใช่เวลาที่จะไปใจเย็นแล้วนะ ต้องรีบทำตามที่อาจารย์บอกแล้วฮะแฮม เออ คือ เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ฟังนะ แฮะแบบนี้ได้ไหมนะ ในวันนั้น ฉันได้ช่วยเพื่อนของฉันที่ตกลงไปในบ่อน้ำ ตอนแรกก็เป็นห่วงอยู่ว่าจะเป็นไรไหม แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นไร ฉันมองเพื่อนที่อยู่ข้างใต้บ่อน้ำแล้วก็ถามเขาว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็ อืม เมื่อกี้คือคำพูดสุดท้ายของอาโออิ ฮารุโตะคุง เอ๊ะ ผมหลับไปนานหรือยังครับ ผ่านไปแป๊บเดียวเองนะ เอาละ ต่อจากนี้ก็เหมือนแบบทุกครั้งนะ ฉันกดปุ่มปุ๊บ ฮารุโตะคุงก็จะย้อนกลับไปในอดีตทันที โอเคนะ ครับ ฝากด้วยนะครับ อ่า ขอให้ฮารุโตะคุงทำสำเร็จนะ ไม่ใช่สิ ต้องขอให้อาโออิจังพยายามสินะ ถ้าเป็นอาโออิจังแล้วก็อาจจะทำเหมือนฮารุโตะคุงก็ได้นะ ไม่สิ ต้องทำแน่ๆ ตอนนี้ฉันเชื่อแบบนั้นนะ ฮารุโตะคุงขอบคุณนะ ขอให้เธอโชคดี งั้นฝากฉันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วด้วยนะ ถ้าจะให้พูดจริงๆนะ โซโลกิ ฮารุโตะ ฉันคิดว่าความเป็นไปได้ที่เด็กคนที่ชื่ออาอิจะย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะ ต่ำมาก ก็จริงใช่ไหมล่ะ การที่สองคนจะทำเรื่องเหมือนกันทุกอย่างตลอดเวลาเจ็ดปีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็เพราะแบบนั้นแหละ ฉันถึงอยากให้เธอทำยังไงล่ะ ทำเพื่อส่วนของฉันด้วย ที่ฉันทำไม่ได้ด้วย แล้วก็การที่ได้เห็นเธอยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคนที่ตัวเองรักเนี่ยมันรู้สึกดีมากเลยนะ งั้นไว้เจอกันนะ ขอบคุณเรื่องของคณะด้วยนะ เอาละ งั้น ฉันจะกดแล้วนะฮารุโตะคุง ครั้งแรกของโลก คนแรกในประวัติการ การข้ามเวลาผ่านพระจันทร์เต็มดวง มาแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นปะ ไม่มีอะไรทำแล้ว นี่ฮารุโตะฟังอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ฟังสินะ เฮ้อฮารุโตะคงตอนโตจะเป็นยังไงนะ สูงขึ้น มือก็ใหญ่ขึ้น แล้วคงจะลืมทุกเรื่องสินะ เจ็บใจยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ฉันไม่ลืม แฮ่ <laughs> อืม นี่ ฉันอยู่ที่นี่นะ อยู่ที่นี่ตลอดเลย ฉันจะรออยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นฮารุโตะ ฮารุโตะต้องกลับมานะ แน่ๆ ถ้าเป็นฮารุโตะแล้วก็ต้องทำแบบที่ฉันทำแน่ๆ ฉันเชื่อเธอนะ แฮ่ๆ ฝากพ่อแม่เธอด้วยนะ อืม ถ้าไปได้ดีสำหรับฮารุโตะคุงแล้วแล้วก็อีกเจ็ดปีข้างหน้าสินะ อืม แล้วเจอกันนะ อืม ฮารุโตะ ฉันจะรอเธออยู่ที่อีกเจ็ดปีข้างหน้า อ่ะยังไม่จบนี่หว่า อืม การปลดล็อกสำเร็จแล้ว ยังไม่จบครับ ยังไม่จบ ขึ้นไตเติ้ลนึกว่าจบ อ่า ออกมาได้ครับ เออ คือ ไม่เจอกันนานเลยนะ ฉันพูดอะไรอยู่นะ ไม่หมายถึงแบบนั้นนะ คือ แฮ่แฮ่ อืม ไม่เจอกันนานมากเลยนะ ฮารุโตะ จบบริบูรณ์ฮะ อ๋อ สรุปแล้วเบ็ดเสร็จก็คือ เราย้อนกลับมาตรงกับที่ อาร์ อี ก็ทำในสิ่งเดียวกันนะฮะ แล้วก็รอดทั้งคู่นะฮะ คือมันเหมือนเป็นการข้ามไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์ซ้อนไปซ้อนมาจนสุดท้ายก็รอดทั้งคู่จนได้นะฮะ <laughs> อันนี้จบจริงๆแล้วนะฮะ ก็ในที่สุดก็เคลียร์ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ก็ไว้พบกันใหม่ในโปรเจกต์ต่อไปนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมา